สวัสดีค่ะ MameawJa พากินวันนี้นะคะ จะพามากินลาบควายนะคะ ที่ร้านคณะลาบในตัวเมืองเชียงใหม่ค่ะ หน้าตาจะเป็นยังไง รสชาติจะเป็นยังไง ตาม Mameaw ไปชิมกันเลยจ้า
คณะลาบ คณะลาบ สั่งไปตั้งไหนอันนี้พี่ต้ม มาเร็วเถอะล่ะ
ต้มในหม้อ
อันนี้ย่างรวม แหนมหมกไข่ ต้ม ผัก
ต้องชิม
ชุนเหรอขมไหม
ต้องลองลาบดิบด้วย กี่อย่างแล้วมั้ง
สั่งอยู่
สั่งไหม
ไม่ได้สั่ง เดี๋ยวตอนเขาเอามาส่ง เอาพริกมาเลยนะ อันนี้คือ แนะนำเลยอย่างละมุนเลยอะ อันนี้ก็ เปรี้ยวกำลังดี ลาบ สุก จะขออนุญาตกินแบบไม่ขมนะคะ ลาบควายสุก กลิ่นเฉพาะ ที่ เมนูแนะนำ เมนูพิเศษ ซึ่งมันร้อนๆด้วยดูดิ เป็นไง อืมน่ากินค่ะ
อืม
อืม
Signature
บอย อืม ลาบควายดิบครั้งแรก เป็นไง
อืม หอมน้ำพริกครับ ไม่คาว
ไม่
ได้เลย
เครื่องหอมเครื่องไม่ใช่เนี่ย
ได้เลย
แซ่บเลยใช่ไหม
ไม่ชอบหรอก แต่ว่าหอม
หอม ไข่ต้มกับ อะไรนะน้ำ ตำมะเขือ วิตัวเองเขามีอันใหม่ยำกิ้งไก่ น้ำ บรรยากาศร้าน คณะลาบทางด้านนอกเขาจะ สุ่ม แบบนี้ ไม่มีเสียงป๊อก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 ตลอดเวลา อันนี้คือด้านนอก ที่นั่งเยอะ ร่มรื่นร่มเย็น ด้านข้างแอบมี street art ด้วย ขอดูหน่อย ความโรคจิต โอ้ยาวเลย นี่ ก็ยาวไปถึงนู่น
ขอบคุณที่ติดตามกันนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขกับการอยู่ที่บ้าน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ